ขอต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์เข้าสู่การทำนายดวงชะตา ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังหรือในช่วงวันที่ สิบหก กันยายนไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ซึ่งถือว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับชาวราศีพฤษภยิ่งนัก ชาวราศีพฤษภในช่วงระยะเวลา สิบห้า วันนับแต่นี้ไปจนถึงสิ้นเดือนท่านจะพบเจอกับสิ่งต่างๆทั้งบวกทั้งลบในคลิปนี้เป็นที่มาของคลิปนี้ที่จะนำพาท่านอะไรที่ดีก็จะบอกให้ท่านนั้นได้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอะไรที่ไม่ดีก็มาบอกมาเตือนให้ท่านนั้นอย่าได้ประมาท แต่ภาพรวมเกณฑ์ดวงของท่านนั้นค่อนข้างที่จะผูกค่อนข้างที่จะชี้นำไปในทิศทางของเรื่องที่เกี่ยวกับการเงิน ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติในสิบห้าวันนี้จะบวกจะคูณขึ้นถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่วิเศษมากสำหรับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภในช่วงถัดจากนี้ไปได้รับอิทธิพลจากดาวพระเกตุดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ส่งผลที่ดีส่งผลบวกในด้านที่ดีในด้านบวกนั้นจะทำให้ท่านนั้นได้พบเจอกับสิ่งแปลกใหม่สิ่งใหม่ๆเป็นการบุกเบิกหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันนั้นชาวราศีพฤษภ คำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาเป็นศาสตร์ความเชื่อเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น จึงต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ชาวราศีพฤษภเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับ สำหรับภาพรวมชาวราศีพฤษภเกณฑ์ดวงของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนั้นหากตัวท่านนั้นถามถึงโชคลาภมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้พบได้เจอโชคลาภของชาวราศีพฤษภนั้นไม่ห่างตัวท่านเลยเป็นเลขมงคลที่อยู่รายล้อมรอบตัวท่านไม่ว่าจะเป็นเลขที่ตรงกับสิ่งของที่ท่านใช้อยู่เป็นประจำ หรือแม้แต่เลขมงคลเกี่ยวกับวันครบรอบวันสำคัญต่างๆรวมไปถึงตัวท่านจะได้เลขมงคลจากสมาชิกคนในครอบครัวบอกใบ้นำพาไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานนำพาชี้นำบอกใบ้ทำให้ตัวท่านนั้นได้พบเจอกับเลขมงคล แต่ก็จะอยู่กับดวงชะตาของแต่ละท่านว่าจะมีดวงได้โชคใหญ่โชคเล็ก แต่ละท่านนั้นไม่มากไม่เท่ากันแต่ภาพรวมดวงชะตาท่านถือว่าเปิดประตูรับโชครับลาภถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวท่านนั้นมีโอกาสพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเงิน และสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้หากจะพูดถึงการงาน สิ่งที่ต้องบอกว่าการงานของท่านนั้นจะมีก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นรอคอยข่าวดีเกี่ยวกับการงาน รอคอยการเรียกตัว รอคอยการเรียกสัมภาษณ์หรือแม้แต่รอคอยการสอบสนามใหญ่ๆมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงาน ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นก้าวแรกจะมีจุดเริ่มต้นเกิดขึ้น หลักๆก็คือชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นคิดหวังว่าอยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนสถานที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้หากท่านนั้นตั้งความหวังอยากจะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแกนจากเอกชนไปเป็นราชการ จุดเริ่มต้นทั้งหมดทั้งมวลก็จะเริ่มต้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้หรือแม้แต่ชาวราศีพฤษภตัวท่านนั้นเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะมีไอเดียจะผุดไอเดียพิเศษเกิดขึ้น อยากจะปรับอยากจะย้ายอยากจะเปลี่ยนสินค้าหรือแม้แต่ย้ายแผงย้ายตลาดด้วยเหตุผลที่ตัวท่านนั้นอยากจะไปเติบโตมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้ย้ายได้เปลี่ยนอย่างที่ท่านตั้งใจหรือสำหรับบางท่านนั้นก็อาจจะเปลี่ยนแบบสุดขั้วไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนอาชีพไปเลยไม่ว่าตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสดีๆจากการที่ตัวท่านนั้นไขว่คว้าโอกาสมานาน หรือแม้ตัวท่านจะได้รับโอกาสจากคนที่หวังดีญาติเพื่อนคนใกล้ตัว นำพาโอกาสมาให้ชักชวนให้ท่านนั้นไปร่วมงานไปร่วมทีมไปร่วมกลุ่มร่วมคณะก็ถือว่ามีโอกาสที่ท่านนั้นจะสละเรือเก่าขึ้นเรือใหม่ไม่ว่าจะเป็นการปิดกิจการบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่ตัวท่านจะเติบโตต่อไปมีโอกาสก้าวแรกจุดเริ่มต้น จะเริ่มอยู่ในช่วงสิบห้าวันนี้ถัดไปก็ถือว่ามีโอกาสที่ชาวราศีพฤษภจะพบเจอกับช่องทางลู่ทางใหม่ๆ ถือว่าจะสร้างความมั่นคงจะสร้างอนาคตให้กับท่านได้เลยทีเดียว และสำหรับในช่วงนี้เป็นต้นไปชาวราศีพฤษภท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อการพบปะผู้คนดูเหมือนว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้หลายสิ่งหลายอย่างของท่านค่อนข้างที่จะทำได้ออกมาดีอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการพูดจาการตกลงการโน้มน้าว มีโอกาสที่ตัวท่านจะทำได้ดี การเจรจาต่างๆนานาจะเป็นฝ่ายของชาวราศีพฤษภได้เปรียบไม่เสียเปรียบใครหลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนักยิ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์การเงินการทองแล้วถือว่าท่านถือไพ่เหนือกว่า คำพูดคำจาโอกาสจังหวะหลายสิ่งหลายอย่างจะนำพาให้ท่านนั้นพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ดี สิ่งใดที่มองว่าเป็นภัยท่านก็จะแคล้วคลาดท่านก็จะหลุดพ้นอยู่ในสถานการณ์ที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับการงานถือว่าโอเคสำหรับชาวราศีพฤษภและสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็ดูเหมือนว่าท่านจะได้รับโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะได้งานชิ้นโบแดงได้ทำได้สัมผัสหรือแม้แต่ตัวท่านจะได้ย้ายได้เปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นย้ายงานเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศ ท่านจะไปพบเจอกับจุดที่ดีกว่าเดิมถึงแม้ว่าในช่วงปรับตัวช่วงแรกท่านอาจจะติดขลุกขลักอยู่บ้าง แต่ก็จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น และสิ่งต้องห้ามภายในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ที่ชาวราศีพฤษภท่านต้องระมัดระวังให้ดี ชาวราศีพฤษภมีเพียงข้อเดียวเกี่ยวกับการงานที่ท่านควรระมัดระวังชาวราศีพฤษภนั้นค่อนข้างที่จะมีความลับค่อนข้างที่จะมีโครงการแบบแผนที่คิดไว้และเป็นคนที่ขยันคิดไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่เฉย สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือตัวท่านนั้นหากมีไอเดียพิเศษหรือมีความคิดพิเศษตัวท่านนั้นจะดีใจตัวท่านนั้นจะพยายามสื่อสารเล่าให้คนรอบตัวฟัง ระมัดระวังให้ดีหน้าต่างมีหูประตูมีช่องระวังโครงการโปรเจกต์ผลงานความคิดสร้างสรรค์ของท่านจะถูกก๊อปปี้จะถูกขโมยได้สิ่งนี้ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีพฤษภนั้นหากคิดอะไรหรือมีโปรเจกต์อะไรดีๆก็เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปป่าวประกาศให้ใครรู้ให้ใครทราบมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะถูกก๊อปปี้จะถูกขโมยไอเดียสิ่งนี้ขอบอกขอเตือนและเป็นเพียงหนึ่งข้อที่จะเป็นจุดอ่อนของชาวราศีพฤษภในช่วงเวลานี้ ก็ขอบอกขอเตือนให้ท่านระมัดระวังให้ความสำคัญให้ดี และสำหรับเรื่องการเงินหากจะพูดถึงรายได้รายรับที่พร้อมจะเข้ามาชาวราศีพฤษภแน่นอนเกิดขึ้นจากงานประจำที่ถือว่าเริ่มจะมีหลักเริ่มที่จะมีความมั่นคงเกิดขึ้น หรือแม้แต่อาชีพเสริมอาชีพพิเศษต่างก็เริ่มที่จะผลิดอกออกผลให้ท่านได้เก็บได้เกี่ยวให้ท่านได้เห็น ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ชาวราศีพฤษภมีโอกาสจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ท่านควรที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเงินสักนิดในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ชาวราศีพฤษภท่านจะพบเจอกับคนใกล้ตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่ทำงานหรือแม้แต่เพื่อนฝูง จะเข้ามาวุ่นวายเข้ามาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงินการทองของท่าน หากเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรเคยอุดหนุนเคยช่วยเหลือกันมาก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ท่านจะช่วยเหลือกลับแต่ขอให้ท่านระมัดระวังบางคนบางกลุ่มที่ท่านนั้นไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินไม่รู้จักนิสัยใจคอ ระมัดระวังจะเป็นตัวท่านนั้นที่โดนหลอกเป็นตัวท่านนั้นที่ต้องเสียเปรียบ เงินทองที่ให้เขาหยิบยืมอาจจะสูญหายมาลายไป สิ่งนี้ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีพฤษภระมัดระวังให้ดีช่วยเหลือได้ก็ต้องเลือกคนเลือกกลุ่มด้วยเช่นกัน และสิ่งที่สองที่เกี่ยวกับการเงินที่ชาวราศีพฤษภควรที่จะระมัดระวังสักนิด ชาวราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่รู้จักคนค่อนข้างมากรู้จักคนหลากหลายกลุ่ม ตัวท่านนั้นต้องระมัดระวังมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับภาษีสังคมแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หรือในบางครั้งก็หลีกเลี่ยงได้แต่ท่านไม่อยากหลีกเลี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการกินเลี้ยงสังสรรค์ก็ดีสิ่งนี้ตัวท่านต้องระมัดระวังทุกครั้งที่มีการกินเลี้ยงสังสรรค์ จะเป็นชาวราศีพฤษภที่มือเติบที่ใจใหญ่ใจนักเลงสามารถเคลียร์ได้จ่ายได้ทั้งโต๊ะเคลียร์ได้ทั้งบิลสิ่งนี้จะเป็นหนึ่งอย่างที่ตัวท่านนั้นถือว่าต้องระมัดระวังให้อย่างมาก การเงินการทองจะรั่วไหลในจุดนี้ค่อนข้างมากสิ่งนี้ขอบอกขอเตือนน่าเป็นห่วงชาวราศีพฤษภนั้นหากถึงเวลาจ่ายถึงเวลาเช็คบิล ตัวท่านนั้นพร้อมที่จะเคลียร์ได้ทั้งโต๊ะก็ถือว่ามีโอกาสที่การเงินของท่านในช่วงปลายเดือนถึงท่านจะหามาได้ง่ายแต่ท่านก็ติดขัดได้เช่นกัน ก็ขอให้ท่านวางแผนให้ดีแต่เชื่อว่าชาวราศีพฤษภเอาตัวรอดในสถานการณ์นี้ได้อย่างแน่นอน และสำหรับเรื่องสุขภาพชาวราศีพฤษภในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพก็คือการที่ตัวท่านนั้นจะต้องพบเจอกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน การปรับตัวอาจจะต้องเกิดขึ้นอาจจะทำให้ท่านล้มป่วยได้ และสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังดวงท่านสมพงษ์อย่างมากในช่วงปลายเดือนนี้ก็คือ สัตว์ต่างๆแมลงมีพิษ ท่านจะพบจะเจอค่อนข้างบ่อยค่อนข้างเป็นประจำ หลีกได้หลีกเลี่ยงได้เลี่ยงอย่าไปปะทะอย่าเข้าไปใกล้ มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้รับอันตรายไม่ว่าจะเป็นแมลงมีพิษต่างๆสัตว์เลื้อยคลานมีพิษต่างๆขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีพฤษภให้ความสำคัญสถานที่ไหนที่ไม่แน่ใจไม่ควรเข้าไปสัญจรก็ขอให้หลีกเลี่ยง ระมัดระวังสถานที่ที่อันตรายหรือแม้แต่ข้าวของเครื่องใช้ที่วางรกที่วางไม่เป็นระเบียบก็ต้องระมัดระวังสัตว์อันตราย สิ่งนี้ขอบอกขอเตือนภาพรวมก็ขอให้ท่านระมัดระวังสัตว์อันตราย สิ่งนี้ก็ขอบอกขอเตือนให้ท่านอย่าได้ประมาทโดยเด็ดขาด ซึ่งภาพรวมเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภก็ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นการงานและการเงินแต่ขอชี้เป้าไปที่การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด และทุกการเปลี่ยนแปลงให้ท่านรู้ไว้เลยว่าชาวราศีพฤษภจะขยับจะปรับไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม ในทุกๆการเปลี่ยนแปลง ก็ถือว่าเป็นเรื่องมงคลยิ่งนักที่ท่านมีโอกาสจะพบเจอ ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คำทำนายคำพยากรณ์นั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ขอให้ชาวราศีพฤษภคิดสิ่งใดที่ดีก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาแล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ